ในคลิปนี้นะครับผมก็ยังวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เราเคยถ่ายทอดความรู้กันมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผงชูรสวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผงชูรสด้วยนะครับมีเกลือนะครับแล้วก็มีเปลือกไข่นะครับที่ผมได้ถ่ายทอดความรู้ไปหลายๆคลิปนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็ความเค็มนะครับความเป็นกรดเป็นด่างความเค็มพวกนี้นะครับล้วนแต่เป็นสิ่งพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับพืชจะโตดีดูดซึมอาหารดีหรือว่าชะงักแคระแกนใบเหลืองเหี่ยวเฉาความเป็นกรดเป็นด่างความเป็นกลางของค่า pH นะครับเป็นสิ่งพื้นฐานของธรรมชาติเลยนะครับผมก็พยายามที่จะดึงทุกท่านนะครับกลับมาสู่จุดเริ่มต้นไปพร้อมๆกันบางคนก็อาจจะเก่งแล้วบางคนก็อาจจะเตลิดไปไกลมากไกลจนไม่รู้ว่าอะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรืออะไรที่มันพอดีเมื่อเรารู้แค่สิ่งพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องเจาะลึกวิชาการมากแค่รู้หัวใจหลักหลักการเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็จะปลูกผักหรือว่าทำการเกษตรได้อย่างมีความสุขเราจะไม่มีความวุ่นวายในชีวิตเหมือนที่ผ่านมาเลยมันเหมือนกับเคล็ดวิชาถ้าเรารู้ความลับหรือว่าความจริง ของธรรมชาติแล้วเราสามารถพลิกแพลงต่อยอดด้วยความคิดทักษะและก็เซนส์ที่เรามีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าดินที่เราใช้ปลูกพืชผักนั้นมีความเป็นกรดนะฮะพืชผักก็จะเจริญเติบโตไม่ดีเหี่ยวเฉาและตายง่ายในทางกลับกันนะครับถ้าดินมีความเป็นด่างมากเกินไปพืชก็จะเจริญเติบโตไม่ดีอีกเช่นกันค่า pH นะครับในดินนั้นควรจะมีความเป็นกลางนะฮะวันนี้เราก็เลยกลับมาสู่จุดเริ่มต้นด้วยการใช้สิ่งที่เราเคยพูดถึงไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มีผู้คนนำเอามาใช้มากไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเปลือกไข่ผงชูรส แม้กระทั่งเกลือนะครับที่เกษตรกรใช้ในต้นมะพร้าวสวนมะพร้าวนะครับมาดูเครื่องดื่มตัวนี้นะครับว่ามันมีความเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างหรือว่าเป็นกลางอะไรหรือเปล่านะครับ ผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้ผมเติมเครื่องดื่มชูกำลังลงไป3ช้อนแกงนะครับ มาดูค่า pH นะครับ เห็นไหมครับ ค่า pH นะครับถ้าต่ำกว่า 6.5 นะครับต่ำกว่า 6.5 ลงไปถือว่าเป็นกรดถ้าอยู่ในระหว่าง 6.5 ถึง 7 จะเป็นกลางนะครับซึ่งเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชถ้ามากกว่า 7 ขึ้นไปถือว่าเป็นด่างนะครับมาให้ดูเครื่องดื่มชูกำลังเห็นไหมครับถือว่าเป็นกรดจัดเลยนะครับ3ถึง4เนี่ยนะฮะถ้าเราใช้บ่อยเกินไปใช้เยอะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อพืชแน่นอน ล้างน้ำนะครับต่อไปเรามาดูเปลือกไข่นะครับ ผมเอาเปลือกไข่นะครับเอามาตีป่น บดให้ค่อนข้างจะละเอียดเพื่อที่จะให้ละลายน้ำได้ดีขึ้นนะครับเปลือกไข่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยถาโถมใส่ต้นไม้นะครับทั้งบดทั้งไม่บดนะครับแต่เมื่อใส่เยอะๆนะครับเรามาดูกัน ว่ามันเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ จุ่มลงไป เกินกว่า7นะครับ เลขจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ8แล้วนะครับ นะฮะเท่านี้เราก็ทราบแล้วครับว่าเปลือกไข่มีความเป็นด่างนะครับ ด่างมากเกินไปก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นกันนะครับดังนั้นแค่นี้เราก็รู้แล้วครับว่าถ้าเราใช้บ่อยหรือใช้เยอะเกินไปเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่อพืชหรือไม่นะครับทีนี้มาดูผงชูรส1ช้อนแกงนะครับที่ละลายน้ำไปนะครับ ผงชูรสนะครับ มีค่า pH นะครับค่อนข้างเป็นกลางนะฮะตัวนี้จะไม่ส่งผลเสียต่อพืชนะครับในหลายๆตำราหลายๆกูรูนะครับเขาบอกว่าผงชูรสมีไนโตรเจนที่สูงนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับเพราะว่าเวลาเอาไปทดลองแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลอะไรเกิดขึ้นนะครับแถมมีผลเสียเมื่อใช้เยอะๆนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับมาดูว่าเกลือจะมีค่า pH เป็นกลางเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะครับ เกลือนะครับเลขจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เกิน7แน่นอนก็ถือว่าเป็นด่างนะครับส่วนแก้วนี้นะครับผมใช้ เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสบวกกันนะครับ จำตัวเลขก่อนหน้านี้ได้ไหมครับเครื่องดื่มชูกำลังเป็นกรดนะครับเป็นกรดจัดเลย ส่วนผงชูรสเป็นกลางนะครับเมื่อเอา2ตัวนี้มาผสมกันจะได้ค่า pH เท่าไหร่ เห็นไหมครับเมื่อผสมกัน2ตัวนะครับ ค่า pH นะครับ ก็ถือว่าเป็นกรดอ่อนๆนะฮะแต่ว่าค่าตัวเลขตัวนี้นะครับก็ยังถือว่าปลูกพืชได้นะครับไม่ส่งผลเสียอะไรมากมายนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูอะไรบางอย่างนะครับสมมติเราซื้อดินถุงมานะฮะผู้ผลิตดินบางรายนะครับก็จะวัดค่า pH โชว์เราเลยนะครับว่าของเขานั้นมีค่าความเป็นกลางนะฮะ โดยเขาจะจิ้มนะครับเครื่องวัดลงไปแบบนี้นะครับ จิ้มลงไปค่าที่ได้ก็จะอยู่ที่ระหว่าง6กับ7นะครับซึ่งถือว่าถ้าประมาณ6เนี่ยนะฮะถึง7เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นกลางอยู่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าความเป็นกรดเป็นกลางหรือเป็นด่างเนี่ยเราจะวัดค่ากันได้ก็ต่อเมื่อมีน้ำเป็นตัวละลายสารที่อยู่ในดินนี้ออกมานะครับถ้าใครขายดินปลูกให้คุณแล้วมาวัดแบบแห้งๆแบบนี้นะครับแล้วตัวเลขโชว์ว่าเป็นกลางแบบนี้อย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งเอามาปลูกพืชนะครับเพราะว่าเวลาที่เราปลูกพืชผักไปนั้นรากพืชเขาดูดน้ำขึ้นไป ซึ่งน้ำนั้นเมื่อมาอยู่ในดินก็จะละลายสารธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินนี้ออกมาธาตุอาหารต่างๆก็จะถูกดูดขึ้นไปโดยรากของพืชรวมถึงความเป็นกรดเป็นด่างด้วยนะครับเขาจะวัดกันที่ตรงนี้นะครับ ลองลดน้ำไปได้เลย นะครับเป็นดินถุงเดียวกันนะครับ ผมลดทั้งสองกระถางเลย ถ้าใครมาวัดค่าแบบแห้งๆให้คุณแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปดีใจนะครับว่าดินเขาเป็นกลางจริงๆให้รดน้ำก่อน เพื่อที่ให้สารละลายในดินนี้ ละลายออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจิ้มลงไปเลยครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เข็ม ลงมาที่ตัวเลขต่ำสุด นะครับ เนี่ยคือแบบต่ำสุดๆจนเข็มมิเตอร์เอาไม่อยู่ครับ เห็นไหมครับถ้าต่ำกว่า 6.5 ลงมาหรือว่าต่ำกว่า 5 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นกรด ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับดูกระถางนี้ จิ้มลงไป เห็นไหมครับ ทิ้งไว้สักพักสารละลายที่ละลายออกมานะครับโดยมีน้ำเป็นตัวละลายนะฮะก็จะค่อยๆมาทำปฏิกิริยากับโลหะของเครื่องวัดนี้นะครับเครื่องวัดก็จะแสดงผลให้เราแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นดินถุงนี้นะครับมีค่าเป็นกรด ก็ลองคิดดูนะครับว่าเมื่อดินเป็นกรดเราปลูกพืชแล้วพืชเราจะเจริญเติบโตหรือเปล่าทีนี้เรามาวิชาการกันสักนิดหนึ่งนะครับค่าความเป็นกรดนะครับความเป็นกรดเป็นด่างนะฮะความเป็นกรดเนี่ยถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าดินเปรี้ยวนะครับถ้าความเป็นด่างนะครับเขาจะเรียกว่าดินเค็มนะครับความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้นะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับแน่นอนว่าส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชแน่นอนนะครับโดยตรงเลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าค่า pH นะครับถ้าอยู่ที่ 6.5 ถึง 7 ถือว่าเป็นกลางแล้วก็พืชจะเจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าค่า pH นะครับต่ำกว่า 6.5 เมื่อไหร่นะครับก็จะเริ่มเป็นกรดแล้วฮะก็จะเริ่มเป็นกรดอาจจะเป็นกรดอ่อนๆนะฮะแต่ถ้า3ถึง4เนี่ยก็จะเป็นกรดจัดหรือต่ำกว่า 3 เหมือนที่ผมวัดดินเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือกรดสุดๆนะครับซึ่งเมื่อเป็นกรดนะครับอาจจะเริ่มที่เป็นกรดอ่อนๆนะก็จะเริ่มส่งผลต่อพืชนะครับความเป็นกรดนะครับให้เราจดจำไว้แบบนี้นะครับอะไรที่เป็นกรดก็เท่ากับการกัดก่อนนะฮะให้นึกถึงพวกน้ำกรดน้ำย่อยในกระเพาะนะฮะมันจะกัดก่อนเมื่อในดินปลูกต้นไม้หนึ่งกระถางนี้นะครับเราไม่รู้ว่าส่วนประกอบข้างในนั้นมีอะไรบ้างแต่เมื่อเรารดน้ำพืชผักเมื่อไหร่นะครับน้ำก็จะไปละลายสารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุธาตุอาหารนะครับรวมถึงธาตุต่างๆที่อาจจะไม่จำเป็นต่อพืชเลยก็จะละลายออกมานะครับแต่ว่าเผอิญในดินนั้นมีความเป็นกรดสารละลายธาตุอาหารต่างๆก็จะละลายออกมามากกว่าปกติกับรากพืชมีหน้าที่ในการดูดซับ เอาแร่ธาตุธาตุอาหารเอาน้ำขึ้นไปนะครับเพื่อหล่อเลี้ยงลำเลียงไปยังลำต้นไปยังส่วนต่างๆของพืชปริมาณน้อยปริมาณมาก จะเลือกกินอันนี้จะเลือกกินอันนั้นเขาไม่สามารถที่จะกำหนดความคิดของตัวเองได้เขาจะดูดขึ้นไปซึ่งในการดูดก็อาจจะดูดเอาไนโตรเจนนะครับเอาฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือว่าเอาธาตุอื่นๆที่ไม่ค่อยจำเป็นหรือต้นไม้นั้นอาจจะมีอยู่แล้วแต่ดูดขึ้นไปมากเกินไปก็จะทำให้พืชนั้นค่อยๆเป็นพิษผมให้จำแบบน่ากลัวน่ากลัวไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้แยกออกและก็เห็นภาพนะครับ เมื่อเป็นกรดพืชก็จะค่อยๆเป็นพิษนะครับเพราะว่าธาตุอาหารมีเยอะเกินไปนะครับ เมื่อเป็นพิษนะครับก็อาจจะถึงตายรวมถึงเป็นโรคได้นะครับเพราะว่าดินที่เป็นกรดเนี่ยเชื้อโรคชอบอยู่นะครับและก็อีกทางหนึ่งนะครับเมื่อดินมีค่า pH มากกว่า 7 เท่ากับเป็นด่างนะครับเหมือนกับเปลือกไข่เหมือนกับเกลือนะฮะถ้าในดินมีความเป็นด่างก็จะตรงกันข้ามกับความเป็นกรดนะฮะเมื่อในดินมีความเป็นด่างนะครับสารละลายที่จำเป็นต่อพืชเนี่ยก็อาจจะไม่ละลายลงสู่ดินนะครับเมื่อในดินไม่มีธาตุอาหาร พืชก็จะดูดแค่น้ำเปล่าเข้าไปหรือดินนั้นถ้ามีความเค็มหรือว่ามีความเป็นด่างมากๆรากพืชไม่สามารถดูดซึมเอาแร่ธาตุในดินไปใช้ได้นะครับพืชก็จะเริ่มใบเหลืองต้นเล็กไม่โตสักทีนะครับสุดท้ายก็ ไม่ให้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับเห็นไหมครับมันหนีกันไม่พ้นเลยกับผงชูรสเป็นกลาง นะครับเครื่องดื่มชูกำลังมันเปรี้ยวนี่มันก็มีความเป็นกรดนี่เปลือกไข่มันมีความเป็นด่างนี่เห็นไหมครับเราก็รู้ละเพราะว่าสิ่งที่ผมเอามาถ่ายทอดนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็ทุกคนเนี่ย ใช้บ่อยนะครับบางคนใช้เยอะเกินไปก็เลยส่งผลเสียต่อพืชนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปผมที่ผมบรรยายให้เมื่อครั้งก่อนๆนะครับก็มีหลายคนคอมเมนต์ว่า ใช้เครื่องดื่มชูกำลังเยอะผงชูรสเยอะ แล้วก็ใช้เปลือกไข่นี่โรยๆไปเยอะมากทำให้พืชไม่เจริญเติบโตหรือตายไปนั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูเรื่องของความเค็มนะครับความเค็มก็จะสัมพันธ์กับความเป็นด่างนะครับสองตัวนี้มีความหมายใกล้เคียงกันนะครับค่าความเค็มในดินนะครับตามผลงานวิจัยหลายๆตำรานะครับหลายๆฉบับถ้าค่าความเค็มในดินนะครับ มีน้อยกว่า 0.1% เนี่ยก็ไม่เค็มไม่ส่งผลเสียต่อพืช ถ้าอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.2 นะครับนี่เป็น 0.2 นะครับดินเริ่มเค็มละแล้วก็จะเริ่มส่งผลเสียต่อพืชที่ไม่ค่อยจะทนความเค็มเท่าไหร่นะครับอาการก็จะเริ่มออกค่าที่ 0.4 ถึง 0.8% นะครับความเค็มเนี่ยเริ่มมากละพืชที่ทนเค็มได้เท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะครับอย่างเช่นต้นมะพร้าวนะครับถ้ามากกว่า 8 นะครับจัดว่าเค็มจัดเลยนะครับซึ่งมีพืชจำนวนน้อยที่สามารถทนเค็มได้นะครับเอาเรามาเริ่มที่ผงชูรสนะครับผงชูรสนะครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า โมโนโซเดียมกลูตาเมตถ้ามีคำว่าโซเดียมเนี่ยก็ให้นึกถึงเกลือเลยนะครับ นึกถึงความเค็มไปเลยผมใส่ชูรสลงไปนะครับ1ช้อนแกงมาวัดความเค็มของผงชูรสกันนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ เห็นไหมครับ 0.9 นะครับสมมุติว่า ดินนะครับที่เราปลูกต้นไม้นะครับเราวัดค่าความเค็มได้อยู่ที่ 0.93% อันนี้ผมสมมุตินะครับให้เห็นภาพแต่ก็ให้รู้ไว้เลยว่าผงชูรสมีความเค็มนะครับมีโซเดียม ให้ดูนะครับมีโซเดียมเท่าไหร่ ค่าโซเดียมพุ่งขึ้น ประมาณนี้นะครับนี่คือโซเดียมที่อยู่ใน ผงชูรสนะครับ ซึ่งก็อาจจะน้อยกว่าเกลือแต่ว่าเมื่อเรานำไปปรุงอาหารนั้นเราจะทานอาหารได้อย่างอร่อยอร่อยแล้วก็เติมชูรสเยอะๆนะครับใส่มากอร่อยมากนั่นเองนะครับเมื่อโซเดียมของผงชูรสนะครับยิ่งกินยิ่งอร่อยเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราความดันขึ้นแน่นอนครับเมื่อกี้มี 0.9 ใช่ไหมครับมี 0.9 เขาบอกว่า ถ้า ความเค็มนะครับมากกว่า 0.8 เนี่ยเท่ากับเค็มจัดนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับหลายท่านก็อาจจะผงชูรส1ช้อนแกงต่อน้ำ1ลิตรนะฮะแต่มันก็จะยังมีความเค็มอยู่และบางคนเนี่ยนำไปใช้เยอะใช้บ่อยนะครับคุณก็ลองคิดดูว่าใช้บ่อยๆใช้เยอะๆเนี่ย ค่าความเค็มจะสะสมในดิน ไปเยอะแค่ไหนนะครับแล้วส่งผลเสียต่อพืชเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็ให้ลองนึกย้อนกลับไปดูนะครับว่าเราเคยใช้ผงชูรสรดทางดินบ่อยหรือว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับต่อไปนะครับมาดูความเค็มของเครื่องดื่มชูกำลัง3ช้อนแกง นะครับ ไม่มีความเค็มเลยนะครับสำหรับ เครื่องดื่มชูกำลังมีแต่มีน้อยนะครับ 0.0 นะครับแต่ผลเสียอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังนั้นก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับเครื่องดื่มชูกำลัง3ช้อนแกงนะครับแล้วก็ผงชูรส1ช้อนแกง ซึ่งหลายคนเนี่ยใช้เจ้า2ตัวนี้ควบคู่กันนะครับดูว่าจะได้ความเค็มหรือเปล่านะฮะ เมื่อใช้คู่กันนะครับ ก็จะยังมีความเค็มซึ่ง เป็นความเค็มของผงชูรสนั่นเองนะครับความเค็มอยู่ที่ 0.4 เท่ากับเค็มมากนะครับเปลือกไข่บดละลายน้ำนะครับมาดูกัน ไม่มีความเค็มนะครับมีนิดนึงนะครับแต่ว่าเปลือกไข่นั้นมีความเป็นด่างสูงนั่นเองครับก็เหมือนเดิมนะครับผมทำเป็นกระดาษเอาไว้ให้เผื่อคนที่อยากจะ stop นะครับ stop คลิปนะแล้วก็จดหรือว่าจะ cap เป็นหน้าจอไว้นะครับเอาไว้ดูส่วนถามว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องวัดแบบนี้เหมือนผมไหมนะครับซึ่งขอบอกไว้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับท่านแค่ให้สังเกตดูพืชนะครับว่าพืชนั้นเจริญเติบโตไปในทางไหนนะครับเหี่ยวเฉาไปเอาดินมาปลูกแล้วมันเริ่มเหี่ยวเฉา นะฮะเริ่มมีใบไหม้ รากเน่านะให้เราสังเกต หรือว่าปลูกไปแล้วไม่โตใบสีเหลืองใบด่างนะครับก็ให้เริ่มดูถ้าพืชเราโตดีก็แสดงว่าดินเราเป็นกลางแต่ถ้ามันเริ่มเป็นโรคตายเป็นพิษเหี่ยวเฉาเริ่มเน่าก็แสดงว่าให้เดาไว้เลยว่าอาจเป็นกรดนะครับหรือว่า ปลูกต้นไม้ปลูกพริกปลูกผักไปมันชะงักไม่ยอมโตสักทีใบเหลืองก็ให้เดาว่าก็อาจจะเป็นด่างนั่นเองนะครับซึ่งมันสัมพันธ์กันนะครับเมื่อมีความเป็นด่างเนี่ยพวกธาตุอาหาร NPK ไนโตรเจนต่างๆนี่ผมเคยให้ไว้ในคลิปก่อนนะครับก็จะไม่ถูกดูดซึมเพราะว่าธาตุอาหารหลายๆตัวที่จำเป็นต่อพืชเหล่านี้นะครับรวมถึงธาตุอาหารรองตัวอื่นด้วยก็จะไม่ละลายในดินที่มีความเป็นด่างเห็นไหมครับพืชก็จะเหลืองไม่โตนะครับมันมีความสัมพันธ์กันขณะที่ดินของเราเป็นกลางดีมากๆเลยสารละลายก็ละลายออกมาในปริมาณที่พอดีพอเหมาะพืชก็ค่อยๆดูดขึ้นไปดูดขึ้นไปนำไปใช้นะครับพืชก็จะเริ่มเติบโตได้ดีเมื่อมีความเป็นกลางนะครับธาตุอาหารที่อาจจะมีพิษต่อพืชก็จะไม่ละลายออกมานะครับเมื่อพืชดูดขึ้นไปก็จะไม่มีสารพิษก็จะไม่มีสิ่งที่ธาตุที่เป็นพิษต่อพืชทีนี้นะครับก็จะมีเรื่องที่ถกเถียงกันมาเยอะมากเกี่ยวกับการใช้เกลือกับต้นมะพร้าวนะฮะไหนบอกว่าเกลือมันไม่ดีมันมีความเค็มมันส่งผลเสียต่อพืช ทำไมต้นมะพร้าวถึงเจริญเติบโตได้ดีและชาวสวนนิยมใช้เกลือ มาบำรุงต้นมะพร้าวก็เพราะว่าโดยธรรมชาติของต้นมะพร้าวนั่นนะครับกำเนิดอยู่ในถิ่นที่มีความเค็มนะครับอยู่แถบมหาสมุทรอยู่แถบทะเลนะครับวิวัฒนาการของต้นมะพร้าวก็จะทนเค็มได้เป็นอย่างดีเมื่อเกษตรกรนะครับมะพร้าวก็ถูกนำเข้าไปปลูกหลายๆประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับปลูกในหลายๆพื้นที่เลยซึ่งไม่จำเป็นจะต้องติดทะเลมะพร้าวก็ให้ผลผลิตดีเช่นกันเขาก็เลยบอกว่าเกลือ กับมะพร้าวเป็นของคู่กันธรรมชาติของต้นมะพร้าวนะครับเขามีความคงทนทนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดินเค็มดินเปรี้ยวเป็นกรดเป็นด่างนะฮะดินร้อนดินเย็นน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืดเขาทนได้ทุกอย่างเลยทนได้แม้กระทั่งความเค็มในเกลือแต่ก็จะใส่เยอะนะครับมาดูส่วนประกอบของเกลือนะครับเกลือก็จะมีโซเดียมกับคลอไรด์เป็นส่วนประกอบนะครับโซเดียมกับคลอไรด์ซึ่ง โซเดียมเนี่ยครับก็สามารถทดแทนโพแทสเซียมได้โพแทสเซียมก็อย่างที่ผมอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับก็คือสร้างแป้งโปรตีนน้ำตาลนะครับผลแล้วก็เนื้อรสชาตินะครับทำให้มะพร้าวเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยนะครับเมื่อโซเดียมทดแทนโพแทสเซียมได้ก็จะทำให้มะพร้าวมีผลที่ใหญ่เนื้อหนาแล้วก็มีรสชาติที่หวานนะครับนี่คือประโยชน์ของเกลือนะครับเกลือมีโซเดียมและต้นมะพร้าวแล้วก็ลูกมะพร้าวเนี่ยนะครับต้องการคลอรีนซึ่งในเกลือเนี่ยมีคลอไรด์นะครับเมื่อแยกส่วนประกอบออกมาก็จะมีคลอรีนซึ่งคลอรีนเนี่ยต้นมะพร้าวชอบแล้วก็มีความต้องการมากนะครับ จึงทำให้เกลือเอาไปใส่ในต้นมะพร้าวนั้น ส่งผลดีต่อต้นมะพร้าวนะครับแต่มีข้อจำกัดนะครับต้นมะพร้าวทนเค็มได้แต่ถ้าเราใช้บ่อยเกินไปใช้มากเกินไปก็ไม่ดีให้ใช้เป็นครั้งคราวเท่านั้นเองนะครับแล้วเกลือนะครับถ้าจะให้ดีนะครับควรใช้เป็นเกลือสมุทรเกลือเม็ดใหญ่ๆนั่นนะครับ เกลือแกงเม็ดใหญ่ๆนะและมันเกลือไอโอดีนเนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับในมหาสมุทรในน้ำทะเลเนี่ยจะมีคลอรีนที่เยอะกว่า เวลาที่เขาถ่ายทอดความรู้เรามาเนี่ยเราก็มาคิดนิดหนึ่งว่า ผงชูรสเนี่ยมันมีความเป็นกรดเป็นกลางหรือมันมีโซเดียมมีความเค็มหรือเปล่าอ๋อมันอาจจะมีความเค็มนี่เพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้ากินผงชูรสเยอะๆจะเป็นความดันนั่นเพราะว่าโซเดียมเยอะก็แสดงว่าความเค็มเยอะเมื่อความเค็มเยอะไปใช้กับต้นพืชมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นควรจะใช้น้อยๆนะครับหรือว่าไม่ใช้เลยยิ่งดีเครื่องดื่มชูกำลังเขาบอกว่าใช้ลดต้นพืชผักดีแล้วก็มาคิดนิดหนึ่งว่าชิมดูมันมีเปรี้ยวมันมีรสเปรี้ยวมันมีกรดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งในฉลากเขาก็จะระบุว่ามันมีกรดอะไรบ้างซึ่งความเป็นกรดนั้นก็อย่างที่ผมวัดให้ดูว่ามันมีความเป็นกรดจัดมากอ๋อถ้ามีความเป็นกรดจัดมากเราก็ใช้น้อยๆนะครับหรือว่าผสมน้ำเยอะๆอันนี้ปริมาณน้ำที่ผมผสมมาให้นะครับที่ผมใส่เป็นตัวอย่างเนี้ย เป็นแค่ปริมาณที่ผมนำมาสาธิตเพื่อที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะใช้เยอะใช้น้อยอาจจะใช้น้ำมากๆนะครับความเจือจางก็จะลดลงเพื่อให้รู้ว่าสภาพของสิ่งเหล่านี้นั้นสภาวะของเขานั้นมีความเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนั่นเองนะครับเปลือกไข่นะครับบางคนบอกโอ้ทอดไข่เสร็จแล้วจับโยนใส่ต้นไม้ไปเลยไปกองสุมกันอยู่ในต้นไม้เนี่ยเมื่อเขาถูกย่อยโดยจุลินทรีย์เมื่อไหร่หรือว่าเก่าขึ้นมาเมื่อไหร่ นะครับรดน้ำลงไปเนี่ยความเป็นด่างก็จะละลายออกมาเยอะเมื่อด่างเยอะก็ไม่ดีต่อต้นพืชต้นผักของเราอีกเช่นกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผงชูรสเป็นเกลือ นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ถ้าจะให้ดีเลยนะครับไม่ต้องถามอัตราส่วนนะครับเพราะผมเองก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเรากำลังเดินทางกันไปไกลมาก เราได้รับความรู้ กันเยอะมากๆนะครับเป็นความรู้ที่ไกลเกินความจำเป็นนะครับผมกำลังจะดึงทุกท่านกลับมาสู่จุดเริ่มต้นซึ่งจุดเริ่มต้นนี้มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยเราเริ่มต้นรู้แค่นี้เราก็จะต่อยอดไปได้อีกเราก็จะรู้ถึงว่าดินที่เราใช้นั้นอ๋อ มันจะต้องมีความเป็นกรดเป็นกลางเป็นด่างทำไมดินบางเจ้าเรามาปลูกผักแล้วดีดินบางเจ้าเราซื้อมาแล้วปลูกผักไม่โตสักทีเราก็โทษว่าเราเป็นคนที่มือร้อนซึ่งจริงๆแล้วคนมือร้อนไม่มีอยู่จริงนะครับอยู่ที่ว่าเราเข้าใจสิ่งพื้นฐานเหล่านี้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับการปลูกพืชผักการทำการเกษตรเนี่ย มันมีครบทุกศาสตร์ทุกศิลป์เลยไม่ว่าจะเป็นศิลปะวิทยาศาสตร์นะครับชีววิทยา พวกนี้โดยที่เราไม่ต้อง เป็นนักวิทย์ไม่ต้องจบสายวิทย์คณิตมาเราก็เริ่มที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวเก่งๆโดยการเริ่ม ปลูกผักนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ